ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องไก่จ๋าชาแนลนะคะ วันนี้เนี่ยไก่จะมาสาธิตวิธีการผ่าหัวบอนสี นะเดี๋ยวไก่ทำเองเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะแต่ว่าการผ่าหัวบอนสีของไก่ในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเทรนเนอร์ ที่คอยช่วยไก่เนี่ยนะในการผ่าหัวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูเทรนเนอร์ ของไก่กันว่าเป็นใคร ให้เดาให้เดาว่าคนไหน สามคนที่ยืนอยู่นี้นะให้เดาว่าคนไหนจะเป็นเทรนเนอร์ของไก่ อ่าอันดับแรกขอมือเทรนเนอร์หน่อยค่ะ นี่เทรนเนอร์ของเราคือ น้องคนนี้นั่นเอง อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แม่บอก
อ่าเขิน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 อันนี้คือน้องไอติมนะน้องไอติมเป็นลูกของพี่ปานั่นเอง เดี๋ยวน้องไอติมเนี่ยจะมาสอนไก่ผ่าหัวบอนสี ไป เดี๋ยวนะอันนี้พันธุ์อะไรอ่ะน้องไอติม พันธุ์อะไรอ๋อต้องดูชื่อมันตรงนี้ อะไรเนี่ย
ไก่ทอง
ไก่ทอง ไก่หรือไซ
ไม่รู้
อะไรทองทองเนี่ยพี่ วังทอง ฮะพอแหวนเนี่ยพันธุ์วังทองนะเดี๋ยววันนี้เนี่ย ไก่จะมาผ่าผ่ากับน้องไอติมสองคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการผ่าอันดับแรกเราต้องฉีดฉีดแอลกอฮอล์ก่อนใช่ไหมลูก เพื่อความสะอาดนะการผ่าหัวบอนสีเนี่ย มันต้องอาศัยความสะอาดต้องมาอันดับแรกของหอยไอติมฉีดไหมฉีดไปแล้ว เนาะนี่ไก่ต้องฉีดก่อนใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บน้องไอติมพี่ต้องทำยังไงต่อ เดี๋ยวพึ่งนะพี่ต้องเอาเอาเอารากออกก่อนไหม
ลากออกแล้ว
อ๋อมันจะต้องตัดหัวมันออกก่อนใช่ไหม โอเคอ่ะน้องไอติมตัดเลยน้องไอติมตัดอันนึงเดี๋ยวพี่ตัดอันนึง นี่เดี๋ยวกลับหัว โอเคออกยังหลุดยัง นี่หลุดแล้วอันนี้พี่ผ่าเลยนะ อันนี้พี่ต้องเอาตรงไหนออกอะ ตรงนี้ออกปะหรือว่าทิ้งเลยล้มเลยไหม อันนี้ล้มอันนี้พี่เอานี้ออกใช่ปะ อันนี้เราจะล้มต้นเลยหรือว่ายังไง ล้มเลยไหมหรือผ่าหัวไปเลย
พอตรงนี้
เอาอันนี้ออกก่อนนะ นี่นะน้องไอติมอยู่ปอะไรแล้วค่ะ
ปสี่
น้องไอติมอยู่ปสี่แล้วใช่ไหมคะ ปกติน้องไอติมนี่มาช่วยแม่ตลอดเลยไหม มาช่วยตลอดเลยใช่ไหมก็เลยแบบผ่าเป็นใช่ไหมเห็นแม่ผ่ามาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม อันนี้พี่ผ่าครึ่งเลยไหม ผ่าผ่าอ๋อผ่าผ่าแบบนี้เลยนะ กี่กี่ส่วนดี นี่ผ่าอีกไหม อ๋อผ่าแบบให้เล็กได้เลยใช่ไหม โอเค นี่ แบบนี้ มันเล็กอีกได้ไหม ไม่เอาแล้วใช่ป่ะอ่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ผ่านะ อันนี้พี่ผ่าตรงกลางเลยนะ นี่เลยนะ ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ โอเค ผ่าตรงนี้ เทรนเนอร์บอกว่าให้ผ่าตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนเขี้ยว อืม อันนี้ให้น้องไอติมทำนะ เพราะว่าเขี้ยวมันเยอะ เดี๋ยวพี่มือสั่น โอเค อันนี้พี่ก็ผ่าอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมไอติม นี่นะ ผ่าแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ ยังไงอะ ยังไงต่อ อย่างนี้ ได้ใช่ไหม อย่างเงี้ย ใช่ไหมโอเค แล้วก็ผ่าอย่างนี้ อย่างนี้ต่อ นี่ อันนี้อันนึงเลย ยางมันคันใช่ไหมคะ แล้วพี่ผ่าอย่างนี้เลยได้ไหมไม่จริง นี่ เสร็จเลยนะเนี่ย นี่ เอานี้ออกด้วยนะ เนื้อมันใช่ไหม นี่นะ ของพี่ได้ละ แล้วก็อันนี้ เนี่ยพี่เล็งอ่ะ ก็คือว่าผ่าอย่าให้โดนตามันใช่ไหมคะ โหเทรนเนอร์คล่องแคล่วมาก ดูดูดู มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ นี่เคี่ยว วิธีการผ่านะท่านผู้ชม ก็คือว่าเราต้องเล็งก่อนว่าว่ามันเขี้ยวอยู่ตรงไหน แล้วก็พยายามหลบ อย่าให้โดนเขี้ยว แล้วก็หลักๆเลยเนี่ย เวลาผ่าเนี่ยเราให้เขาติด ติดเปลือกมันไปด้วย ติดเปลือกมันไปด้วย โอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยสูงมากเลย ใช่ไหมคะ นี่เลย เราก็ผ่า นี่เลย นี่เลย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ติดไว้ข้างกล่องเนาะ ว่าเป็นสีมือเราใช่ป่ะ ถ้ามันเน่าเขาจะได้รู้ว่าเราผ่า นี่ นี่ ได้แล้ว อุ๊ย มันเล็กมากเลยอ่ะ ของน้องไอติมอ่ะ จริงๆของพี่เล็กได้อีกไหม หรือพอละ พอแล้วเหรอ นี่ เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ พี่ใส่ตะกร้าเลยนะ วางทอง พยายามอย่าให้มันโดน อ่า ด้านหลังของมือนะ โดนหน้ามือเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้ามาโดนหลังมือปุ๊บมันจะคัน ขึ้นชื่อว่าบอนเนี่ย หายห่วงใช่ไหม คันใช่ไหม น้องไอติมเคยคันไหม ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยผ่าหัวโดน แต่ว่าตรงก้านนั้นไม่คัน
อ๋อ ไม่เคย ไม่เคยผ่าหัวโดนข้างหลังใช่ไหม ระมัดระวังตลอด เราจะเห็นอันนี้เนี่ย เราจะเอาไปเพาะไปเพาะไปเพาะต่อนะเอาเขาไปปลูกต่อแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโต หัวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่มาขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะเอาอันนี้ไปล้างกันใช่ไหมคะนี่นี่นี่ สามต้นนี้หกร้อยเลยนะ ไป เดี๋ยวพี่ไก่ไปล้างให้นะน้องไอติมรออยู่นี่
ไปล้าง
ฮะ
ไปล้าง
หนูล้างเองเหรอโอเคไป เทรนเนอร์บอกเดี๋ยวล้างเอง ไปเราไปล้างบอนกัน แอคเราก็เราเราต้องขยี้มันไหม ไม่ต้องใช่ไหมเราฉีดอย่างเดียวเลยใช่ไหม นี่ไง ก็แค่เอามือเขี่ยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปขยี้มันแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขี้ยวมันจะหักใช่ไหมลูก แค่นี้พอแล้วเหรอ เราก็มาช่วยกัน ก็เอามือหยิบได้เลยใช่ไหมลูก เราเอามือหยิบใส่ หยิบหัวบอนที่เราผ่าเมื่อกี้เนี่ยแช่ น้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ อ่าเราใส่สารส้มเป็นก้อนลงไปด้วยนะคะ ก็คือมันก็จะช่วยให้อ่าอะไรนะเชื้อราใช่ปะไม่เป็นเชื้อราแล้วก็จะทำให้บอนเนี่ยออกออกรากเร็วขึ้น แช่ไว้กี่นาทีคะลูก ประมาณกี่นาทีสิบห้าพอไหม ประมาณสิบห้านาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ เก็บใส่ไป หมดยังหมดยังนี่เสร็จแล้ว ป้ายชื่อเราอยู่ไหน นี่ เสร็จแล้ว <laughs> เราก็ต้องเอา ป้ายชื่อของเรา ใส่ไปด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรจะได้ไม่ผิดใช่ไหมเดี๋ยวมันจำไม่ได้เพราะมันไม่มีใบแล้วไงมันจะมีหัวเสร็จแล้วเราก็แช่ไว้สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราเนี่ย เอา เจ้าวังทองต้นนี้ลงกล่องกัน อ่ะเดี๋ยวรอก่อน เราก็เอาอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้คืออะไรอะลูก
ดินภูเขาไฟ
อันนี้คือดินภูเขาไฟนะคะท่านผู้ชมเราก็เอาใส่ไปใน ในกล่องใช่ไหมกล่องนี้ก็ร้านทุกอย่างยี่สิบอะนะเยอะเลยใส่ใส่สูงไหมลูกใส่เยอะไหม ประมาณไหนประมาณกี่เซนดี หนึ่งนิ้ว ถึงไหม
ประมาณครึ่งนิ้วชี้
ครึ่งนิ้วชี้ใช่ไหมเอาวัดต้องวัดต้องเป๊ะนะอ่ะวัดเลย ครึ่งนี้ครึ่งนี้หรือครึ่งนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ไหน ไหนพี่ดูดิ โอเคนี่ก็พอมั้งเนาะ นะใส่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเนี่ยก็เอาบอนสีเนาะที่เราแช่ไว้เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เอามาใส่ในนี้อีกทีนึงไปใส่กันเลยต้องล้างมือก่อนไหม อ่ะเดี๋ยวเอาวางบนเก้าอี้แล้วเราไปล้างมือกันก่อนเนาะ ตอนนี้ เราแช่ครบสิบห้านาทีละเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาเนี่ยมาใส่นี่ใช่ไหมไป น้องไอติมจัดการเลย เทรนเนอร์พี่ทำเองดีกว่าเทรนเนอร์สอน เทใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห เทหมดเลยนะ แล้วไงต่อคะ พี่ก็เก็บอันนี้ออกใช่ไหม อ๋อ นี่เก็บสารส้ม สารส้มที่เราแช่ไว้ในแก้ว เอาออก แล้วก็ให้เหลือแต่ แต่ตัวหัวบอนที่เราผ่าไว้ใช่ไหม โอเค เราก็สลัดน้ำแห้งๆใช่ไหม สลัดก่อนไหมหรือยังไง ไม่ต้องใส่เลยใช่ไหม โอเค นี่ เราก็จะเอาบอนที่เราผ่า เอาใส่กล่องไว้เลยนะคะ คว่ำเลยไหม พี่ว่าเราคว่ำตะกร้าเลยไหม เราก็เขี่ยใช่ไหม โอเค เขี่ยไม่ให้เขาติดกันนะ ทำไมต้องเขี่ยไม่ให้ติดกันนะคะ
ถ้าติดกันเดี๋ยวมันเป็นเศษกัน แล้วก็ต้องผ่าใหม่
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวมันเน่าใช่ไหม มันยังไงนะ
ถ้ามันติดกันแล้วก็ต้องผ่าใหม่
อ๋อ เราต้องเอามันออกมาผ่าอีกใช่ป่ะ ก็คือเขี่ยให้มันอยู่ห่างๆกันนะนะ
ถ้ามันเป็นต้นเล็กแล้วหัวมันติดกันก็ผ่าครึ่งแล้วก็ปลูกในนี้ได้
อ๋อ โอเค เทรนเนอร์บอกว่าให้เขี่ยออกจากกันนะ อย่าให้ติดกัน ถ้าติดกันแล้วจะต้องให้พี่ไก่มาผ่า แล้วเราต้องรดน้ำเขาไหม ไม่ต้องใช่ไหม ก็คือรอจนกว่ารากเขาจะแตกเลยเนาะ
แล้วค่อยใส่กระถาง
อ๋อ พอรากแตกแล้วเราก็เอามาใส่กระถางที่หลังใช่ปะ
แต่ต้องรอให้รากยาวก่อน
อ๋อ รากยาวด้วย ต้นยาวด้วยใช่ไหม หมดยัง ไอติมมาหมดยัง เสร็จแล้ว ฝีมือมาก แล้วเราก็เอาอันนี้ฉีด เนาะ โอเค เอามา ปั๊มลมก่อนนะ เขย่าก่อน เขย่าให้มันแบบเป็นสีชมพูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊มปั๊ม มีแรงปั๊มไหม ให้พี่ปั๊มให้ดีกว่าไหม มา นี่ มันต้องให้แบบแรงติดเทอร์โบ เอาฉีด ไม่ต้องฉีดพี่นะ ฉีดบอลนะ พวดไปเลย อ่ะ
อ่ะ
มา เอาโดนไหม มาพี่ฉีดเองดีกว่า หลบนะ เพราะว่ามันแรงติดเทอร์โบมาก <laughs> ฉีดให้ทั่วเลยใช่ไหม นี่ ก็คือฉีด ฉีดให้ทั่วเลยใช่ไหม ฉีดเยอะไหมลูก พอแล้วมั้ย
พอละ
พอแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วก็
เยอะไปเดี๋ยวแฉะมันเน่า
อ๋อ แล้วฉีดเยอะเกินมันก็จะแฉะแล้วก็จะเน่าอีกใช่ไหม อะไรที่มันมากเกินมันก็ไม่ดี น้อยเกินมันก็ไม่ดี แล้วปิดใช่ไหมลูก ฝาเราอยู่นู่น ไอ้นู้นใช่ฝาเราป่ะ ใช่นะ โอเค ปิดแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้อบใช่ป่ะ ตู้อบของเราป่ะ พาไปเลย ไป เรามาถึงตู้ห้องอบอบอบบอนแล้วนะ อ่ะนี่ เอาใส่ไว้ น้องไอติมแล้วเราต้องเอาผ้าห่อไหมเอากระดาษห่อไหม เราต้องเอาหนังสือพิมพ์ห่อใช่ไหมไปจัดการกันเราอ่าทีนี้เราต้องเอาหนังสือพิมพ์เขาห่อเขาก่อนใช่ไหมลูก
แล้วก็ทับไว้แบบนี้ไม่ให้เจอแสง
อ๋อนี่ ปิดแสงไว้ อีกกี่วันนะลูกถึงจะเปิดได้อ่ะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์อ่าสองอาทิตย์ใช่ไหม แหมเทรนเนอร์ เทรนเนอร์เทรนเนอร์อายกล้องใช่ไหมเนี่ยปกติจะเป็นเด็กแบบยิ้มมากเลยนะ เออ เอามา ก็ วันนี้วันนี้วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเทรนเนอร์ตัวน้อยนะที่ช่วยพี่ไก่ใช่ไหมผ่าหัวบอนนะเทรนเนอร์สอนนะมีอะไรจะฝากร้านไหม ให้มาช่วยซื้อบอนที่ร้านหนูเยอะๆหน่อยนะคะ ใช่ไหม <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไก่จ๋า Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบาย